เราติดตาม BRZ คันหนึ่งมานาน เป็นรถที่ผมชอบมาก
เฮ้ยผลตอบรับก็ถือว่าออกมาโอเค การ performance ก็ค่อนข้างใช้ดีด้วยใช้ได้เลยแหละถ้าในสนามอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ได้มี base ของรถอะไรเลย เขาสร้างขึ้นมาจาก chromoly คือเป็น Space Frame ทั้งคัน
Speed Under Control สยบทุกความแรง Nexter.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Up Next
เฮ้ย เดี๋ยวเขามีชื่อใหม่แล้ว
ฮะ อะไร
ก็ Nexter ซื้อแล้วไง
เฮ้ย จริงป่ะ
เออ เอาเลย เอาชื่อใหม่นี้เลย 5 4 3 2 5 4 3 2
ชื่อใหม่เหรอ เดี๋ยวโอเคไป
เร็วเร็วเร็วโอเค มาอีกทีนึง 5 4 3 2
ฮะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Up Next brought to you by Nexter
โอ
โอ้โหเป็นไง้
ย ตัวจริงว่ะ
ว้า วเฮ้ยสปอนเซอร์เข้าเหรอ
เข้าดิ
จริงป่ะ เอาแล้ว
แต่
ขอบคุณต้องขอขอบคุณ Nexter นะครับยังเป็นทางการที่ทำให้เราได้ไปต่อ
ได้ครับ
<laughs> นะฮะก็ต้องขอขอบคุณ Nexter จริงๆนะฮะที่ มองเห็นนะฮะในความที่เป็นพิธีกร นะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ดึงดราม่าทำไม
นะ <laughs> นะฮะก็ขอบคุณ Nexter ครับที่มาร่วมสนับสนุนในรายการของ Up Next นะครับ วันนี้เราอยู่ที่พีระ International Circuit พัทยานะครับ จังหวัดชลบุรี เราติดตาม BRZ คันหนึ่งมานาน แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เข้ามาที่สนามพอดี เราก็เลยบอกว่านั้นขอตามมาด้วย จะมาขอเจาะรถคุณหน่อย เป็นรถที่ผมชอบมาก ถ้าใครดูรายการผมเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าผมชอบ ในทรงของFT86 หรือว่า BRZ เพราะนั้นวันนี้จะขออีกสักคันนะมาดูว่า รถเขาเป็นยังไง แล้วก็เบรกที่เขาใช้เป็นยังไง ดีแค่ไหน เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปไป นี่ครับ คุณปิงครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมปิงนะครับประธานดำรงสุทธิพงศ์ครับก็เป็นเจ้าของรถตัวรถแข่งคันนี้
วันนี้เป็น
ครับ
Subaru BRZ คือมันก็จะมีอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าจะมี Toyota
ครับ
FT86 GT86 แล้วก็ Subaru BRZ
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็น Subaru
จริงๆเราชอบใน feeling ของ Impreza ใน feeling ของ Subaru มาแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ด้วยปีรถที่เก่าขึ้นด้วยและ Impreza ตัวใหม่ๆ ก็ออกแนวคุณชายซะมากกว่าที่จะเป็นสายซิ่ง
ครับ
เราก็เลยเอาลองเปลี่ยนลองหันมาดูที่เป็นตัว Subaru BRZ
แล้วระหว่าง Subaru BRZ Toyota 86 ความแตกต่างของมัน มันคืออะไร
พื้นฐานของมันเนี่ยแทบจะเหมือนกันประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ส่วนที่แตกต่างออกมาจาก โรงงานโตโยต้าโรงงานซูบารุเนี่ยอาจจะในเรื่องของการ setting ช่วงล่างที่เซตออกมาเนี่ยพื้นฐานของ Toyota 86 ก็อ้างอิงมาจาก AE 86 ที่ค่อนข้างที่จะให้ drift ขับสนุก
อ่าฮะ
ท้ายไหลๆหน่อย
อ่าฮะ
แต่พื้นฐานของซูบารุเนี่ยมันมาจากพื้นฐานการขับ 4 ที่เกาะถนน
ครับ
ตอนนั้นและการ setting ออกมาจากโรงงานเนี่ยเขาจะทำให้ มีความเกาะถนนมากกว่า
มันก็คือคอนเซปต์ของแต่ละ
มันคือคอนเซปต์ของแต่ละค่ายใช่ครับ
โรงงาน ถึงแม้เขาจะมาร่วมกันแต่ว่า Toyota ก็ยังคงคอนเซปต์ว่าก็จะมีท้ายไหลมี
พื้นฐานมาจาก AE86 ใช่ครับ
drift ได้ ใช่ไหมซูบารุก็จะขับสี่แล้วต้องเกาะถนน
ใช่ครับ
ด้วยแรงม้าที่ไม่ได้แบบเยอะ
ใช่ด้วยแรงม้า 200ที่เครื่อง
อะไรมากมาย อ่า
ลงพื้นจริงๆ160ถึง170
ครับแล้วคันเนี้ยตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ย คิดว่ามันจะมาเป็นขนาดนี้ไหม
ก็ไม่คิดครับ <laughs> มาไกลกว่าที่คิดเยอะมากเยอะมาก
<laughs> คือซื้อตอนแรกไม่ได้คิดเลยว่าจะเอามาทำเป็นรถแข่งแต่แค่เป็น
ใช่ครับ
track day สนุกสนาน
ใช่ก็ set up เทอร์โบคิดเป็นทั่วๆไปขับเป็น
อืม
track day ไปเพื่อความสนุกสนาน
อ๋อแต่ครั้งนี้ผมเห็นมาตั้งแต่แรกนะแล้วผมก็ตอนนั้นผมพากอยู่รายการหนึ่งที่พี่ปิงก็มาวิ่งในสนามพีระจริงๆแล้วเป็นรถอีกคันนี้ผมชอบ แล้วก็ใฝ่ฝันที่อยากจะทำอย่างนี้บ้างนะแต่วันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะให้ดูว่าคันนี้ แบบนี้ถ้าใครอยากจะทำบ้างมันต้องทำอะไรยังไงนะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเบรกเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้ เป็นเบรกยี่ห้อนี้
ก่อนหน้านี้เราก็มีเคยทดลองใช้กับทางรถบ้านทางอะไรมาแล้วแล้วก็
ครับ
เคยทดลอง field ในการร่วมทดสอบกับทางเจ้าของแบรนด์เขา
อืม
ก็คือ Nexzter เนี่ยนะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะลอง test ดูในประสิทธิภาพของมัน
ครับ
ในหลายๆรุ่นซึ่ง ให้ผลตอบรับก็ถือว่าออกมาโอเค การ performance ก็ค่อนข้างใช้ดีด้วยใช้ได้เลยแหละถ้าในสนามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อ่า
จากพีระ18 รอบ 20 รอบ ก็ยังเอาอยู่
ครับ
บุรีรัมย์15 รอบชั่วโมงหนึ่งก็ยังเอาอยู่ด้วยคุณภาพด้วยเทคโนโลยีจริงๆมันก็อ้างอิงมาจากทางญี่ปุ่นแหละของ Mil Spec ของพวก
ครับ
Project Mu พวกอะไรพวกนี้ที่มาพื้นฐานเดียวกันดังนั้นแล้วคุณภาพมันก็ไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่อยู่แล้วทำไมเราจะไม่ใช้ในรถแข่งล่ะ
อ่า ครับ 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 แล้วถ้าสมมติว่ามีน้องๆดูอยู่มีรถซิ่งถนน เขาบอกว่าเฮ้ย Nexzter มีผ้าเบรกซิ่งแล้วแบบรถแข่ง
ครับ
ถ้าเขาจะเอามาใส่ในรถซิ่งเขามันเหมาะไหมหรือว่ามันมีรุ่นอื่นที่มันเหมาะสำหรับเขาไหม
คือจริงๆแล้วผมว่า Nexzter เขาก็ทำออกมาในหลายๆโมเดลที่ให้มันค่อนข้างตอบโจทย์กับรถทุกรุ่นนะ อย่างอาจจะมี Mil Spec มี Pro Spec มี Race Spec
อือฮึ
หลักๆของเขา ซึ่งถ้าเป็นรถแข่งเนี่ยโอเครถ performance สูงๆ
ครับ
การใช้ผ้าเบรก Race Spec อาจจะเหมาะสมด้วยอุณหภูมิที่สูงก็จริง800องศา
ครับ
แต่นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนจานเบรก
อือฮึ
เปลี่ยนปั๊มเบรกที่มันสายเบรกน้ำมันเบรกทุกอย่างให้มัน matching กันด้วย
อืม อืม อือฮึ
ไม่ใช่ว่าคุณใช้ Race Spec คุณบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนผ้าซิ่งผ้ามันดีต้องเอาอยู่แน่นอนแต่คุณไปใช้กับ จานที่รับอุณหภูมิได้ไม่ถึง800องศา
อ๋อโอเค
สุดท้ายแล้วจานเบรกก็คดจานเบรกก็ไหม้
อือฮึ
ทำให้เบรกไม่อยู่แล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยผ้าเบรกไม่ดี
ครับ
บางทีมันก็ไม่ใช่
เรามาดูกันถึง detail ของรถคันนี้
ครับ
ในเมื่อเขาเลือกเบรกที่ดีแล้ว ทำไมถึงเลือกเบรกที่ดีเพราะว่า รถมันต้องเร็วรถมันต้องแรงแน่นอนเพราะฉะนั้นคันนี้ ทำอะไรขอสเปคของคันนี้เลยว่าทำอะไรไปบ้าง
ครับจริงๆเราก็เป็นเครื่องเดิมเครื่องยังเป็น FA20 ตัวเดิมจากโรงงานติดตั้งเซ็ตเทอร์โบ
ครับ
kit ไปเกียร์กระปุกเดิม
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่สัก300กลางๆกล่องเอ็มตันตัวนี้แล้วก็โช้คเป็น AST 3 way
ครับ
ที่เหลือก็แทบจะเดิมทั้งหมดนะ
โอ้ถือว่าโอเคนะ
ใช่ครับแล้วก็ภายในไล่เบาไล่ออกไปแค่นั้นใช่ครับ
สถิติของรถคันนี้ที่พีระ
น่าจะ08ต้น07ปลาย
08นี่ ถือว่าเร็วนะสำหรับพีระนะ
ก็ถ้าในระดับพีระก็ถือว่า
เพราะว่าโหพวกแบบซุปเปอร์คาร์พวกอะไรมันก็04 05
ใช่ใช่ครับ
โหถือโอเค08ถือว่าโอเค
ก็ด้วยรถแรงม้าเท่านี้แหละ
ครับ
300กลางๆใช่ครับ
แล้วล้อนี่ก็คืออะไรล้อแท้
ใช่ครับ
Volk Racing
ใช่ครับก็ D40
ล้อฟอร์ดเบาแข็งแรง
ใช่ครับ
ก็คือคันนี้เท่าที่ผมดูก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถใช่ไหมเพราะว่ามันสำคัญต่อทีมสำคัญต่อนักแข่ง
ครับ ใช่ครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม่ว่าจะเป็นเบรกจะอะไรก็แล้วแต่ถ้า
อ่า
นักแข่งไม่มั่นใจ
ครับ
อย่างน้อยๆความกังวลมันมาก่อนแล้ว
ถูก
เราจะกล้าเบรกลึกขนาดไหนล่ะ
อ่า
เราจะกล้าเติมคันเร่งขนาดไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แม้กระทั่ง aero ต่างๆเขาก็ออกแบบมาให้เหมาะสมนะไม่ว่าจะ splitter จะขนาดจะหางหลังซึ่งหางหลังเนี่ยเมื่อกี้ผมแอบไปโยก ก่อนที่จะถามเจ้าของ
เดี๋ยวไปโยกเขาทำไม
ฮะ แบบเอาดูว่ามันแข็งแรงจริงหรือเปล่าอันนี้เป็นหางหลังของอะไร
APR ครับ Swan Neck ของ
APR
APR
แล้วมันไม่ได้ยึดกับหางไม่ได้ยึดกับ
เราไม่ได้ยึดที่ฝากระโปรงใช่ครับเราเจาะลงไปที่แชสซีแล้วก็ทำฐานยึดกับแชสซีรถเลยเพราะฉะนั้นแรงกดจะลงไปที่แชสซีโดยตรง
ฝาท้าย อ่าฮะ มัน อันนี้คือการทำรถแข่งแบบอย่างแท้จริงนะไม่ใช่ว่าไปยึดที่ฝาท้าย
ก็ต้องยอมเจาะยอมตัดยอมอะไรครับถ้าคิดว่าจะเป็นรถแข่งแล้วคงไม่ใช่รถบ้าน
ใช่ใช่ใช่ โอ้สภาพนี้ไม่ต้องห่วงแล้วตัดเละเทะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> เบามากแล้ว
ประมาณนั้น
ก็พอใจมากคันนี้มีอะไรที่ อนาคตอยากจะพัฒนาไปอีกไหม
ก็คงจะเป็นในเรื่องของ aero downforce ที่ก็คงจะทำไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆถ้ามันสามารถที่จะกดพื้นเอาพื้นได้มากกว่านี้ก็อาจจะได้เห็นเวลาที่มันดีกว่านี้นิดนึงก่อนหน้านี้เราก็มี
อ่า อ่า
plan ให้อาจจะมองไปเครื่อง 3S ไหม
ครับ
เครื่อง K ไหม ถึงแม้อาจไปจนถึงเครื่อง 4G63 ไหมเครื่องอะไรไหมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเหนียวกว่าตัวนี้
ครับ
เพราะว่าหลายๆทีมแข่งให้บอกว่าเครื่องตัวนี้มันไม่เหนียว
อืมอ่า
สุดท้ายทำไปแล้วมันพังแล้วเครื่องมันแพง
ครับ
มันไม่คุ้ม
อืม
เราก็เลยโอเคพยายามทำให้มันถึง limit ของมันแหละ
ครับ
เราก็วิ่งใน limit ของมันให้ได้ในตามรุ่นของมัน
อืม
เพราะถ้าเราขยับเราก็ต้องไปขึ้นสู้รุ่นใหญ่
ครับ
ก็เหนื่อย
วันนี้ได้ความรู้มากมายนะฮะเกี่ยวกับSubaru BRZ หรือว่ารถทรงนี้ไม่ว่าจะเป็น BRZ หรือเป็น 86อันนั้นก็แล้วแต่นะคนชอบผมเชื่อว่าเบรกดีมันมีประโยชน์
ความปลอดภัยความปลอดภัย
มากมายแต่ว่าขออย่างหนึ่ง ข้อดีของมันถ้าสมมุติว่าออกโค้งสุดท้าย มาสู่ทางตรงเนี่ย ข้อดีของเบรกมันคืออะไร
ก็ถ้าเราเบรกได้ลึกกว่า มันกลายเป็นว่า ความเร็วสุดทางตรงเราก็จะได้มากกว่าคนอื่น
ครับ
แล้วพอเราเบรกได้ลึกกว่าอาจจะมี carry speed ที่มันเข้าไปได้มากกว่าคันอื่นทำให้การออกโค้งถัดไปก็จะทำได้เร็วกว่าโค้งคนอื่น
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละประโยชน์ของเบรก
บางคนคิดว่าเอาไว้แค่หยุดรถ
ใช่ใช่ใช่หลายคนไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้แต่ว่า เบรกทีหลังแล้วได้ออกก่อนยังไง
เวลาก็ดีกว่า
มันดีกว่าอยู่แล้วใช่ถูกต้อง
อย่างน้อยๆต้องมีครึ่งวิวิหนึ่งนะ
โหวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปิง
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้ต่างๆก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกับนักแข่งว่าความรู้สึกของเขากับรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ นักแข่งรถ คนทำรถ ทดสอบรถออกแบบ ทุกอย่างเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นเขาจะรับรู้ถึง feeling ต่างๆของรถคันนี้ นะครับสวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับพี่จิมมี่ครับ ผมเตชิตธนพรสังสุดครับจาก K1 Racing
K1 Racing เป็นอู่
เป็นอู่ครับส่วนใหญ่ลูกค้าเป็น EVO เยอะ
อ๋อ
ครับผม
พี่ก้องนี่แข่งรถมานานแล้ว
ก็พอสมควร
คันแรกที่ใช้แข่งคือรถอะไร
EVO 3
งั้นขอมาคุยเกี่ยวกับรถ BRZ คันนี้
ครับผม
คันนี้ ได้ทำอะไรพิเศษกว่ารถทั่วไปยังไงบ้าง
คือก็ออกแบบตกแต่งให้ พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ครับ
ให้มันอยู่ในสภาพรถแข่ง
ครับ
โดยที่งบประมาณเรียกว่าไม่ได้ซื้อของซิ่งทั้งหมดแหละ เราก็อะไรเราแก้ไขได้เราก็แก้ไขไป
คือจริงๆแล้วคันนี้มันทำได้อะไรได้อีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าด้วยขอ
ใช่ครับใช่ครับ
budget เท่านี้
ครับผม
เราออกมาเท่านี้
คือด้วยตัวผมอยากเรียนรู้มันด้วย
ครับ
เปลี่ยนอันนี้เป็นอะไรเปลี่ยนอันนี้เป็นยังไง
อ๋อโอ้งี้ผมว่าสนุกคือวันนี้มา
ครับ
test
วันนี้มา test
แล้วผลที่ได้รับออกมาตอนนี้พอใจไหมหรือว่าต้องทำอะไรเพิ่มอีก
ก็มีทั้งจุดที่ต้องกลับไปแก้ไข
ครับ
มีทั้งจุดที่พอใจ แต่ก็ อยากหาจุดที่ดีที่สุด
อ่า
มากกว่าอยากหาจุดที่ดีที่สุดมากกว่า
อ่า อ่าฮะแล้วพูดถึงเบรกเชื่อว่าพี่ก้องใช้มาเยอะแล้วแต่ตัวเนี้ย
หลายยี่ห้อ
Nexter เนี่ยใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เอาตามตรงนะมันก็ไม่ได้แตกต่าง
อ่า อ่า
กับเบรก top ของโลกของอะไรพวกนี้
อ่าของโลกอ่าฮะ
feeling ใช้ได้กับราคาที่ถูกกว่า
นั่นแหละความแตกต่าง
เยอะมากๆครับคือถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ยมันคุ้มค่า
<laughs> นะฮะ แล้วประโยชน์ของเบรกที่ดีเนี่ย ในสนามแข่งมันมีประโยชน์ตรงไหน
มีประโยชน์ตรงไหนคือ ถ้าจะให้พูดในสนามแข่ง
ครับ
มันจะแตกต่างกับรถบ้านพอสมควร
อือฮึ
แต่รถบ้านคือเราจอดติดไฟแดงเบรกเพื่อหยุดเบรกเพื่อแต่เบรกในรถแข่งมันต้องสั่งได้มันไม่ได้แค่หยุดอย่างเดียว เราอยากให้มันหยุดกี่เปอร์เซ็นต์เราอยากให้มัน drop ความเร็วลงมาที่เท่าไหร่คือ control ได้ตามเท้าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ แล้ว คุณก้องมี EVO แบบเหมือนทิ้งๆในอู่สักคันไหมผมอยากจะขอเอามาแข่งกับไอ EVO เหลืองอ่ะของประธานเลวอ่ะ
ถ้ารถแข่งมีครับรถแข่งมีรถผมเลย
รถแข่งอ่ะอ๋อเหรอ
ที่ตอนนี้ยังจอดอยู่
โปรเจกต์นี้เดี๋ยวว่ากันนะฮะก็พี่ก้องฝาก
ครับผม
เพจของตัวเองหน่อยว่า ติดต่อพี่ก้องได้ทางไหนบ้าง
ได้ทางแฟนเพจนะครับ K1 Racing ก็ search Facebook เจอเลย
อย่าลืมครับกด subscribe like share แล้วก็กดติดตามให้กับทาง XO Autosport ด้วย ก็ขอบคุณ
ครับผมขอบคุณอีกทีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคุณก้องอีกทีนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมเดินดูคร่าวๆผมเห็นรถคันหนึ่ง แปลกตามาก ดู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 
เชี่ยโคตรสวย
ดู งงไหมล่ะแต่ทรงมันคุ้นๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปถามกับเจ้าของรถดูว่าคันนี้มันเป็นรถอะไร
อ่า
ไปดูไปดูไปดู
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงคุยกับเขารู้เรื่องปะเนี่ยเราอะ
ก็เรียนมาจากไอโก้มา
Have a transfer so you can
I have a full solution.
Yeah, but no, that's free. Yeah. Thank you, Miss Reed.
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango <laughs> เห็นคันนี้พอดีเขามาซ้อมเขามา test ก็เลยอยากจะมาขอเจาะนิดนึง แต่ว่าถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวเราจะตามไปที่อู่เขาเลย ไปดูว่าเขาทำอะไรยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Can you introduce yourself?
Okay, so I am Lionel,
คุณลีโอกับคุณอเล็กจาก
and
RR Motorsport อู่เขาอยู่ห่างจากพีระแค่ 2 กิโล เขารับสร้างรถแข่งซื้อคันนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีbase ของรถอะไรเลยใน Factory ในการผลิตของโลกนี้ แต่ว่าเขาสร้างขึ้นมาจาก chromoly คือเป็น Space Frame ทั้งคัน ส่วนดีไซน์เนี่ยFord Shelby Daytona Le Mans ลองไป search ดูได้ในGoogle แล้วก็มาปรับแต่งให้มันเป็นรูปทรงสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึง เขาได้ลิขสิทธิ์จาก Ford USA โดยตรงเลยนะคือสามารถที่จะ
Ford V8
ออกแบบทรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จดทะเบียนทำเป็นรถแข่งเพื่อขาย
700.
ตอนนี้คันนี้เป็น prototype ซึ่งเป็นคันแรกที่ เขากำลัง
So it's the space frame of the Formula
ทำแล้วก็ test อย่าง วันนี้ที่เรามาเห็น 700 กว่าม้า
right?
เบรกอันนี้ไม่ใช่เบรกจริงที่จะใช้ในการแข่งขัน อันนี้ก็แค่เอามา test เฉยๆ เพราะว่าถ้าเขาใส่เต็มมาเนี่ยเขาบอกเบรกชุดนี้เอาไม่อยู่
โอ้ยแต่ผมว่า Nexter ไงก็เอาอยู่พี่
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้หวานเจี๊ยบ
โธ่
<laughs>
<laughs> นะแล้วก็เขามีแผนว่าจะทำทั้งหมด 10 คัน เพราะว่ามีจองมาแล้ว 9 คัน เราติดตามดูคันนี้แข่งในรุ่นของ GTM ของรายการ Thailand Super Series เอ้ยทำหนังไงนะ ของ XO ทำหนังมา
ทำหนังอะไร
งั้นเรื่องไง Ford vs Ferrari Thailand
ใครเป็นพระเอกอะ
ผมดิ
ฟ้า
โอ้
นี่
ฮะ
เอาตัวเองเข้าไปในรถให้ได้ก่อน
<laughs> โอ้ฝากติดตาม Up Next brought to you by Nexter มันพูดแล้วมันสดชื่นกันไม่รู้นะ เดี๋ยว ติดตามกันต่อไปใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ